ด้วยนะครับเพราะแต่ละท่านแต่ละคนที่จะลงเรือวันนี้นะครับให้มีป้ายแขวนคอนะครับเป็นหลักนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูที่ลำที่3นะครับวาสนา9นะครับ
คงจะออกสตาร์ทในวันนี้ไม่ได้นะครับ
นะครับขอนะครับ ว่าป้ายชื่อจะมีชื่อเรืออยู่นะครับข้างหลัง
จิตหัวใจนะครับ ขอหัวจิตหัวใจของอาสาสมัครทุกท่านนะครับมอบให้กับกิจกรรมได้ไม่ได้ ไม่เอา ได้ไม่ได้
สอดคล้องกับนโยบายในแนวทางการดำเนินงานด้านส่งเสริมการท่องเที่ยว ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่เน้นด้านการทำตลาดทางการท่องเที่ยวเป็นหลัก โดยในปี
รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรักเลป่า ฟ้าสตูลครั้งที่ 11 ประจำปี 2555 ในวันนี้ ครับก่อนอื่นก็ต้อง ขอกราบประทานขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ
แล้วบ้างนะครับแล้วทางททท.ก็มอบให้เป็นที่ระลึกนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับจำนวน4ท่านนะฮะกับเสื้อ5ตัวเพราะว่าผมจะลองตัวหนึ่ง เสื้อสวยครับเสื้อสวยข้างหลังจะเขียนว่าโรแมนติกสตูลฮันนีมูนตรังนะครับเสื้อ สีเขียวตองนะครับสีเขียว
ครับสมาชิกจิตอาสาทุกท่านครับ ต่อไปนะฮะจะเป็นเรือลำที่2นะครับของขบวนในวันนี้นะฮะ
ท่านนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเรือลำที่3ในขบวนนะฮะเป็นวาสนา9วาสนา9นะครับ
ไปด้วยกัน ขอบคุณครับ
วันเดี๋ยวเจอกัน แค่ต้องการ
บอก บอก สวัสดีครับ โอ้โหไปสจรอยนานนี่ เพราะว่าแกต้องส่งคนคนสุดท้ายไงพี่ เฮ้ยไม่ใช่สจที่นายก เวลา ครับ ร้อนไหมอ่ะถ้าร้อนอยู่ข้างในก็ได้นะ ผมไม่ทำเป็น ร้อนอึดกว่าเราอีกไม่เป็นไรหรอก ได้ใส่ครับถ้าเป็น XL ใส่ พี่นกใส่ได้ไหมพี่